ในวิดีโอนี้จะเป็นการเล่าเรื่องการผจญภัยในเกม Terraria เป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน และเงื่อนไขการเล่นผมจะใช้แค่อาวุธปืนเป็นอาวุธหลักไม่ว่าจะเป็นปืนกล sniper หรือ Metal Rocket Launcher และเป้าหมายของผมคือการครอบครองอาวุธปืนที่ยิงแรงและรัวที่สุดในเกมอย่าง Space Dolphin Machine Gun และผมก็ยังเอาแฟนที่ดวงดีสุดดวงดีมากๆมาเล่นไปกับผมด้วยนะ และแน่นอนครับซีรีส์นี้คุณแฟนยังดวงดีเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในกรอบเวลา หนึ่งร้อย วันนี้ พวกเราจะทำภารกิจสุดโหดนี้สำเร็จไปได้ไหม ไปดูกันเลยครับ
ตอนที่สอง
ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ สอง วันที่ สิบสอง ครับ และที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือจุดที่ได้มีอุกกาบาตตกลงมายังโลกของเรา และคำถามก็คือไออุกกาบาตนี่มันมายังไง อุกกาบาตนะครับจะตกลงมาก็ต่อเมื่อเราได้จัดการกับบอสประจำ biome ปีศาจของโลกเราไป และใช่เลยครับบอสที่เราจัดการไปก็คือ Eater of World นั่นเอง และอุกกาบาตนะครับเราก็จะสามารถที่จะใช้ที่ขุดขุดมันได้ด้วย และจะบอกว่าประโยชน์ของอุกกาบาตก็มีเยอะแยะมากเลย แต่สำหรับสายปืนแล้วสิ่งเดียวที่สามารถทำได้ก็คือปืนยิงดาวนั่นเอง แต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงทีหลังครับ อุกกาบาตนะครับเมื่อมันตกลงมานอกจากมันจะมีสถานะเป็นแร่แล้วเนี่ย มันก็ยังถือว่าเป็น biome biome หนึ่งด้วยนะ และแน่นอนครับมันต้องมี monster ประจำ biome ยังไงล่ะ และไอ้ monster ตัวนี้เลยครับที่จะคอยป่วนเราเวลาขุดอุกกาบาต และจะบอกว่ามันน่ารำคาญมาก แต่ถึงจะน่ารำคาญยังไงผมก็แนะนำให้ขุดเอาไว้นะ เพราะว่ามันใช้ทำของต้นเกมได้เยอะมากเลยแหละ โดยเฉพาะของสายเวทนะครับ หลังจากขุดแร่อุกกาบาตมาได้ผมก็ยังไม่ได้เอาแร่ไปทำอะไร ผมก็เลยเอามาเผาดองเอาไว้ก่อน และเป้าหมายต่อไปของผมก็คือการเดินทางมายังสถานที่สถานที่หนึ่งนั่นเอง และที่แห่งนี้นะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก dungeon นั่นเองครับ dungeon นะครับเป็นสถานที่ที่จะ generate ขึ้นมาบนโลกของเรา อาจจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาของโลกเราก็ได้ และข้างในนั้นบอกเลยนะครับว่ามีของดีๆและของสำคัญหลายอย่างมาก ถึงจะบอกอย่างนั้นนะครับแต่การที่เราจะเข้าไปสำรวจข้างในก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เราจะเข้าไปได้เลยนะ เราจะต้องจัดการกับบอสที่เฝ้าทางเข้าของ dungeon นี้เอาไว้ซะก่อน และสิ่งแรกที่ผมทำเลยหลังจากมาถึงที่นี่ก็คือทำบ้านนั่นเองครับ เหตุผลง่ายๆก็คือผมจะเอาไว้เป็นจุด save และจะเรียก เอ็น พี ซี พยาบาลมาอยู่ที่นี่ เนื่องด้วยที่ว่าบอสตัวนี้ค่อนข้างเก่งและ เอ็น พี ซี พยาบาลก็ช่วยเราได้เยอะมาก ผมควรจะอธิบายความสามารถของ เอ็น พี ซี พยาบาลด้วย เพราะงั้น เอ็น พี ซี พยาบาลหรือ Nurse นะครับเป็น เอ็น พี ซี ที่จะเกิดมาก็ต่อเมื่อเรามี Max เอช พี มากกว่า หนึ่งร้อย หน่วยขึ้นไป และเธอก็ยังมีความสามารถในการรักษาอาการบาดเจ็บที่เราได้รับจากอะไรก็ตาม โดยแลกกับเงินจำนวนหนึ่ง และในช่วงต้นเกมนะครับราคาค่ารักษาอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆค่ารักษานั้นก็จะแพงขึ้นตาม progression ของเกมนะครับ เพราะงั้นตอนต้นเกมก็ใช้ให้คุ้มแล้วกันนะ วันที่ สิบสาม และสิ่งที่ผมกำลังทำอย่างต่อไปก็คือ arena ของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นบอสตัวไหนจะสู้อะไรโปรดจำเอาไว้เสมอเลยนะครับ การทำ arena หรือการเตรียมตัวนั้นสำคัญมากๆ และสำหรับบอสตัวนี้นะครับควรจะทำ arena เอาไว้ให้กว้างในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราจะต้องเคลื่อนที่แบบเยอะพอสมควรเลยครับ วันที่ สิบสี่ จริงๆ arena นั้นเสร็จตั้งแต่วันที่ สิบสาม แล้วแหละ และสาเหตุที่พวกเรานั้นไม่ได้สู้กับบอสวันที่ สิบสาม ก็เพราะว่าพวกเรานั้นไปฟาร์มของเพิ่มนิดหน่อยพวกคริสตัลหัวใจอะไรพวกนี้นะครับ และตอนนี้ฝนก็ตกพอดีเลยเหมาะแก่การเป็นลานประหารของบอสมากๆ เอาเลยครับหลังจากเตรียมตัวกันนานพอสมควร และบอสที่เราจะมาสู้ในครั้งนี้ก็คือ ผู้พิทักษ์ทางเข้าแห่ง dungeon Skeletron the Devil Bone กระดูกปีศาจนั่นเอง บอสตัวนี้นะครับตามชื่อเลยครับมันคือโครงกระดูกสุดโหดที่พร้อมจะใช้มือและหัวของมันบดขยี้ผู้เล่นและคำแนะนำสำหรับบอสตัวนี้นะครับมีสิ่งเดียวที่ผมอยากจะให้พวกคุณทำเวลาสู้กับมันก็คือทำใจครับ ที่ผมบอกว่าทำใจนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะและเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อก็คือเมื่อเราออกห่างจากบอสมากเกินไปบอสมันก็จะหายไปแบบนี้แหละครับทำให้เรานั้นเสียเวลาไปอีกเพราะงั้นเวลาสู้ก็อย่าลืมรักษาระยะห่างให้ดีด้วยนะไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้แหละเสียเวลาสุดๆเลยวันที่สิบห้า พวกคุณจำแร่อุกกาบาตได้ไหมครับและในตอนนี้นะครับผมก็รู้แล้วว่าผมจะเอามาทำอะไรและสิ่งนั้นก็คือ Star Cannon หรือปืนยิงดาวนั่นเองไอ้ปืนนี่นะครับเป็นปืนต้นเกมที่ damage แรงโคตรๆแต่แลกมาด้วยที่ว่ามันใช้ดาวเป็นกระสุนซึ่งมันเปลืองสุดๆเลยอย่างที่รู้กันครับว่าดาวนั้นไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นแต่มันก็แลกมาด้วย damage ที่แรงมากๆนั่นแหละครับและถ้าเกิดคุณคาดหวังว่าเกมนี้ผมจะใช้มันบ่อยๆแล้วก็บอกเลยนะครับว่าไม่ครับมันเปลืองกระสุนเกินไปและผมก็ไม่ใช่คนที่จะขยันวิ่งเก็บดาวซะด้วยเพราะงั้นผมจะไม่ได้ใช้มันบ่อยหรอกนะ เอาล่ะครับหลังจากรอให้มันมืดตั้งนานก็ได้เวลาที่จะสู้กับบอสรอบที่สองกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้พวกเราจะจัดการกับมันได้ไหมไปดูกันเลยครับ รอบนี้ถือว่าจัดการกับบอสมาได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ และของ drop จากบอสตัวนี้สำหรับสายปืนนั้นจะพูดว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใช่คำพูดที่เกินจริงเลยครับ มันไม่มีของที่มีประโยชน์สำหรับสายปืนจริงๆนะวันที่ สิบหก มันเป็นเนื้อหาที่สำคัญมาก แต่ว่าผมลืมกดอัดครับ แต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมไม่ทำอะไรมาบ้าง ก็คือหลังจากจัดการกับบอสเนี่ยแล้วเนี่ยแทนที่ผมจะลงสำรวจไปใน dungeon แต่ไม่ครับ สิ่งที่ผมทำเลยก็คือการลงไปยัง Underworld หรือเรียกอีกชื่อว่านรกนั่นเอง ซึ่งวิธีการที่จะลงไปยังนรกนั้นก็แสนจะง่ายมากครับ ก็แค่ขุดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนั่นแหละ เมื่อลงมาถึงนะครับสิ่งที่ผมทำเลยก็คือกินยา Obsidian Skin Potion แล้วก็ขุดแร่ที่อยู่ข้างล่าง และแร่ที่อยู่ข้างล่างนะครับก็คือแร่ Hellstone นั่นเอง Hellstone นะครับถือว่าเป็นแร่ที่มีความสำคัญต่อเกมมากเลย หลักๆก็คือใช้ทำที่ขุดนะครับ และใช่เลยครับสาเหตุที่ผมต้องมาขุดแร่ Hellstone นั้น ผมก็จะเอามาทำที่ขุดนั่นแหละ เอาเลยครับเหตุการณ์หลักๆ ก็มีประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่ามันสำคัญนะการมาขุด Hellstone เนี่ย เอาเลยครับหลังจากบ่นมาเยอะมากเพื่อนๆก็น่าจะอยากรู้กันแล้วแหละว่าข้างใน dungeon ที่เราจะสำรวจเข้าไปนั้นมันเป็นยังไง แต่ก่อนจะไปดูบรรยากาศใน dungeon นะครับผมขออธิบายอะไรเกี่ยวกับของข้างใน dungeon นิดหนึ่งนะครับก็คือใน dungeon นี้เนี่ยมันจะมีกล่องอยู่ ซึ่งกล่องใน dungeon นี้นะครับจะมีทั้งหมด สาม ประเภท โดยมีกล่องไม้ กล่องทองและก็กล่อง biome โดยกล่องไม้นะครับจะสามารถพบได้น้อยมากๆ และของข้างในก็ไม่ได้มีอะไรดีด้วย และกล่องทองนะครับในเขตของ dungeon นี้เนี่ยจะสามารถพบได้เยอะมากๆเรียกได้ว่าเดินเข้าไปทีจะเจอแบบเยอะโคตรๆเลยแหละและกล่องทองนี้นะครับมันจะถูกล็อกอยู่ และเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงอีกทีครับ มาพูดถึงกล่อง biome กันดีกว่า กล่อง biome นะครับก็เหมือนกล่องทองนั่นแหละ เราจะต้องหากุญแจมาเปิดมัน แต่ว่าการจะหากุญแจมาเปิดกล่อง biome นั้นมันยังไม่ถึงเวลาครับวกกลับมาที่กล่องทองครับ อย่างที่ผมพูดไปครับว่ามันถูกล็อกอยู่ แล้ววิธีจะหากุญแจมาเปิดกล่องทองนั้นก็มีหลักๆอยู่ สาม วิธีครับหนึ่งเลยก็คือหาจากกล่องไม้ที่อยู่ใน dungeon นี่แหละถ้าที่ผมเคยเล่นมารู้สึกว่าใน ทุกกล่องไม้ที่อยู่ใน dungeon เนี่ยมันมักจะมีกุญแจทองอยู่เสมอๆเลยเพราะงั้นเมื่อคุณเจอกล่องไม้ข้างในนี้ก็อย่าลืมที่จะไปเปิดเอากุญแจทองกันด้วยนะแล้ววิธีที่สองก็คือการทุบไหใน dungeon ใช่เลยครับแค่ทุบไหคุณก็จะมีโอกาสได้กุญแจทองแล้วแล้ววิธีที่สามก็คือการจัดการกับ monster ที่อยู่ข้างในนี้ก็จะมีโอกาสได้กุญแจทองเหมือนกันและหนึ่งใน monster ในนี้นะครับก็มี monster rare ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Dungeon Slime monster ตัวนี้นะครับก็จะ drop กุญแจทองมาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอาเลยครับหลังจากได้รู้เกี่ยวกับกล่องต่างๆใน dungeon กันบ้างแล้วตอนนี้ก็ไปดูบรรยากาศการสำรวจ dungeon สักเล็กน้อยแล้วกันครับและเดี๋ยวผมจะมาสรุปของที่ได้จากกล่องทองว่าผมได้อะไรที่มีประโยชน์ติดมือมาบ้างไปดูกันเลยครับ วันที่ สิบเก้า ก่อนจะไปอธิบายอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาปืนที่ได้จาก dungeon มา craft รวมกับแร่ Hellstone ที่ผมได้ขุดมาให้กลายเป็นปืน Phoenix Blaster นะครับ และจะบอกว่าปืนนี้ใช้ค่อนข้างดีเลยครับ damage มันโอเคเลย เอาเลยครับมาสรุปของที่ผมได้จาก dungeon ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กันดีกว่า ชิ้นแรกนะครับปืนที่ผมเพิ่ง craft เป็น Phoenix Blaster นั่นเอง ชิ้นที่สอง Cobalt Shield Cobalt Shield นะครับเป็น accessory ที่เมื่อสวมใส่จะทำให้เราไม่ถูก knockback ไม่ว่าจากอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะโดนบอสตีโดนกับดักอะไรอย่างนี้พูดง่ายๆก็คือมันคือโล่กันกระเด็นนั่นแหละ และชิ้นที่สาม Alchemy Table Alchemy Table นะครับเป็นโต๊ะปรุงยาที่เมื่อเรา craft ยาจะทำให้เรามีโอกาส สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่เสียวัตถุดิบในการ craft ยาในแต่ละครั้งบอกเลยว่ามันอาจจะดูไม่เวอร์วังอะไร แต่ผมขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับว่ามันของโคตรดีเลยแหละ และนี่นะครับก็เป็นของทั้งหมดที่ผมคิดว่าเราน่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ ส่วนของอื่นๆที่ได้มาก็ ทิ้งเลยเพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นของสายอื่นที่ไม่ใช่สายปืนนั่นเองยินดีต้อนรับสู่เขตน้ำแข็งครับเหตุผลที่ผมมาที่นี่ก็คืออย่างที่เห็นเลยผมกำลังสร้างบ้านอยู่เหตุผลก็เหมือนเดิมครับเพื่อระบบไพลอนนั่นแหละจริงๆตรงนี้ไม่ได้มีอะไรสำคัญเท่าไหร่แต่ผมไม่อยากข้ามนะเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกในซีรีส์ที่ผมตั้งใจทำสุดๆแล้วก็คิดว่ามันน่าจะสวยที่สุดในชีวิตนั่นแหละผมก็เลยอยากจะให้พวกคุณดูนะครับดังคำกล่าวที่ว่าสร้างบ้านให้มีความสุขส่วนความทุกข์เป็นของคนดูนั่นเองครับ วันที่ ยี่สิบ หนึ่งในคำถามที่ถูกถามมาเยอะมากๆในช่องนี้ก็คือพี่ครับเอาทรงผมมาจากไหนและเหตุการณ์นี้นะครับก็เป็นคำตอบของคำถามนั้นครับก็คือในเกมนี้เนี่ยมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Hair Stylist และเงื่อนไขที่เราจะได้รับ เอ็น พี ซี ตัวนี้มาก็คือเราจะต้องไปหาเธอที่รังแมงมุมครับก็คือเธอจะสุ่มเกิดข้างในรังแมงมุมและจะถูกมัดเชือกเอาไว้และหน้าที่ของเราก็คือไปแก้มัดให้เธอครับแค่นี้ก็จะได้รับ เอ็น พี ซี ตัวนี้มาแล้ว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเธอสามารถที่จะเปลี่ยนทรงผมและสีผมให้เราได้และที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือมันจะมีทรงผมและสีผมแบบพิเศษที่ตอนที่เราสร้างตัวละครมันจะไม่มีให้เลือกและสำหรับสายแฟชั่นนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมก็ยังคงอยู่ที่ jungle นะครับและเหตุผลที่ผมกำลังเจาะลงข้างล่างแบบนี้ก็คือผมต้องการที่จะหารังผึ้งนั่นเองรังผึ้งนะครับเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งที่จะสุ่มเกิดขึ้นมาใน jungle และจะบอกว่ามันอยู่ข้างล่างที่ผมขุดนี่เลยครับคำถามก็คือผมรู้ได้ยังไงก็คือตอนที่ผมมาสำรวจครั้งก่อนผมได้เจอกับมันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับเมื่อลงมาเจอกับรังผึ้งนะครับสิ่งแรกที่ผมทำเลยก็คือ arena นั่นเองผมไม่ได้บอกใช่ไหมว่าภายในรังผึ้งนี้มันมีบอสอยู่ด้วยและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องทำ arena นั่นเองนั่นก็เพราะว่าเราจะมาสู้กับบอสนะโอเคเดี๋ยวผมขอเตรียม arena แป๊บหนึ่งและเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ และตอนนี้นะครับทุกอย่างก็พร้อมมากๆสำหรับการสู้กับบอสแล้ว และบอสที่เราจะสู้วันนี้ก็คือ ผู้ผดุงความสมดุลแห่งพงไพรควีนบีราชินีแห่งผึ้งนั่นเองบอสตัวนี้นะครับเป็นบอสที่ผมไม่รู้ว่าผมจะฆ่ามันไปทำไมเนื่องด้วยที่ว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรจากมันเลยสักอย่าง อย่างไรก็ตามนะครับบอสตัวนี้ก็เป็นบอสที่สู้สนุกมากเลยนะ และถ้าเล่นสายอื่นที่ไม่ใช่สายปืนเนี่ยบอสตัวนี้ถือว่าเป็นบอสสำคัญที่ต้องฆ่าเลยแหละครับและเดี๋ยวไปดูกันครับว่าบอสตัวนี้เนี่ยมี pattern การโจมตีแบบไหนและเราจะชนะมันได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ ถือว่าเป็นบอสที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่และในตอนนี้ครับผมความดวงดีของแฟนผมนั้นก็ได้แผลงฤทธิ์ออกมาแล้วครับดูนั่นสิครับเธอเปิดได้สัตว์ขี่ผึ้งตั้งแต่การสู้ครั้งแรกและจะบอกว่าตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมไม่เคยได้สัตว์ขี่ผึ้งตั้งแต่การสู้ครั้งแรกเลยนั่นแหละครับอย่างที่รู้กันพวกเราก็เลยได้ตั้งฉายาให้กับเธอว่าสิ่งมีชีวิตที่ดวงดีที่สุดในโลกนะครับ ยินดีต้อนรับสู่นรกครับและตอนนี้ก็เหลืออะไรให้ทำไม่กี่อย่างแล้วก่อนจะเข้าไปยัง hard mode ก่อนจะไปพูดถึง hard mode ผมขออธิบายก่อนนะครับว่าผมมาทำอะไรที่นี่และเหตุผลที่ผมมายังที่แห่งนี้ก็คือผมมาต่อทางครับถ้าผมพูดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะงงกันและถ้าผมพูดว่าผมกำลังสร้าง arena อยู่เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจมากกว่าใช่เลยครับผมมาเตรียมที่จะสู้กับบอสที่อยู่ในนรกนั่นเองและบอสตัวนี้นะครับเป็นบอสที่ต้องใช้ arena ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเหตุผลที่มันต้องเป็นแบบนั้นมันคืออะไรเดี๋ยวถ้าคุณเห็นตอนสู้พวกคุณก็น่าจะเข้าใจเองเอาเลยครับมาพูดถึง hard mode กันดีกว่า hard mode นะครับเป็นโลกที่จิตวิญญาณแห่งแสงสว่างและความมืดถูกปลดปล่อยออกมา นอกจากมันจะเปลี่ยนสภาพของโลกเราแล้ว มันก็ยังมี monster ใหม่ๆที่เก่งขึ้น และบอสที่โหดขึ้น และไอเทมใหม่ๆที่ถูกปลดล็อกมาให้เราหามาใช้อีกมากมาย ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยแหละครับ และใช่ครับ การที่จะเข้าไปยัง hard mode นั้น เราจะต้องปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างในความมืดที่ถูกกักขังอยู่ที่นี่แหละครับ และไอตัวที่กักขังจิตวิญญาณพวกนั้นเอาไว้ ก็คือบอสที่เราจะสู้ตัวต่อไปนี่แหละ และสำหรับ arena นะครับผมก็จะต่อทางเรื่อยๆไปแบบนี้จนกว่ามันจะสุด map เลย เพราะว่านี่คือ master mode ครับบอสจะเลือดเยอะมากและตีแรงมาก เพราะงั้นเดี๋ยวพวกเราค่อยมาเจอกันอีกครั้งเมื่อผมทำ arena เสร็จแล้วกันครับ ตัดมาวันที่ ยี่สิบหก เลยครับ และตอนนี้นะครับทุกอย่างก็พร้อมมากๆ และจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการต่อทางมันกินเวลาเยอะมากๆ เนื่องด้วยที่ว่า monster มันเยอะสุดๆไปเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเราก็ต่อทางจนเสร็จ และตอนนี้นะครับทุกอย่างก็พร้อมเรียบร้อยแล้ว และผมก็ขอแสดงความเสียใจเกี่ยวกับแฟนคลับของเจอรี่ด้วยนะครับที่วันนี้พวกคุณจะไม่ได้ฟังเสียงเขา แต่เอาเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะสู้กับบอสตัวต่อไปเพื่อปลดล็อก hard mode กันแล้ว เพราะงั้นผมจะไม่พูดอะไรให้เยอะไปกว่านี้ ไปสู้กับมันกันดีกว่าครับ และบอสที่เราจะมาสู้วันนี้ก็คือกำแพงที่กักขังจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างและความมืดกายเนื้อของพระผู้เป็นเจ้า The Wall of Fate นั่นเองบอสตัวนี้นะครับเป็นเหมือนกำแพงขนาดยักษ์ที่กินพื้นที่ระหว่างพื้นอเวจียันเวหาห่างไกล มันจะค่อยๆบดขยี้ทุกสิ่งอย่างที่อยู่เบื้องหน้าไล่จากขอบ map ด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องทำทางยาวๆเอาไว้นะครับ และเดี๋ยวไปดูกันครับว่าพวกเราจะสามารถชนะบอสสุดโหดตัวนี้ไปได้ไหมไปดูกันเลยครับ คือมันเป็นการแพ้ที่แบบบอสเลือดเหลือแค่สองร้อยเท่านั้น คือแบบว่าเจ็บใจสุดๆไปเลย คือเกมมันจะไม่ให้ผมเล่นง่ายๆเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ก่อนจะไปเริ่มใหม่รอบที่สองก็มีคำถามที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากอีกคำถามหนึ่ง ก็คือทำไมถึงเรียกบอสกำแพงอีกครั้งไม่ได้ บอสกำแพงนะครับหรือว่า Wall of Flesh การที่จะเรียกมันมาเนี่ยเราจะต้องสังเวยชีวิตของไกด์ เอ็น พี ซี คนแรกของเรานั่นเอง ก็คือเมื่อเรียกมันออกมาเนี่ยไกด์จะตายทันทีเลยครับ และการที่จะเรียกมันออกมาอีกรอบแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องรอให้ไกด์เกิดมาก่อน เราถึงจะสามารถเรียกมันออกมาได้ ทั้งหมดมันก็ประมาณนี้แหละ เอาละครับบ่นมามากพอแล้วมาเริ่มรอบที่สองกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบที่สองนี้พวกเราจะชนะมันได้ไหมไปดูกันเลยครับ มา ลืม มา Wall of Flesh อย่างนั้นเหรอกำแพงที่กักขังจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างในความมืดกายเนื้อของพระผู้เป็นเจ้า The Wall of Flesh นั่นเอง มาเถอะ ปืนดาวก็หมดแล้วอ่ะ
ไม่ใช้หมดแล้วเหรอ
อ่าหมดแล้วมันมีสามสิบกว่านัดเมื่อกี้จะชนะอยู่แล้วก็ไม่ชนะเหลือสองร้อย โคตรจัด what the fuck เลย เธอมันบ้าแล้วเธอมันบ้าแล้ววิ่งวิ่งวิ่งห่างห่างห่างแดดรัวๆเลยแดดรัวๆเลย ระวังติดด้วย
โอ๊ย ติดติดไอ้ลูกน้องมันอะ
ไม่นะเธอยิงไปทางไหนเธอยิงลงเพื่อนทำไม
โอ๊ยเขาติดลูกน้องมันอะ
บอลเลือดสี่ร้อยถ้ากูฆ่าบอลไม่ได้นะไอ้เหี้ย
เขาไม่มีโล่กันกระเด็นใช่ปะ
ถ้าเหลือ เหลือโอเค
เขาไม่มีโล่กันกระเด็นใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเขาบอกเลยว่าโลกการกระเด็นมันสำคัญเธอก็บอกว่าเธอไม่เอา
เขาโดนลูกน้องมันแล้วเขาก็โดน
และในที่สุดครับผมจิตวิญญาณแห่งแสงสว่างในความมืดก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาและตอนนี้นะครับโลกของเราก็ได้กลายเป็น hard mode เรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกไปครับผมจะมี monster ใหม่ biome ใหม่ generate ขึ้นมาและมีของใหม่ๆอีกเพียบที่น่าสนใจแต่ว่าครับสำหรับตอนที่สองนี้ผมก็ขอหยุดเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนื่องด้วยที่ว่ามันเข้า hard mode พอดีและถ้าเกิดผมยังไปต่ออีกเนี่ยมันจะได้คอนเทนต์ของ hard mode แค่นิดเดียวเท่านั้นและตอนนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่ก็แลกมาด้วยที่ว่าคลิปมันออกไวอะนะครับและผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้และถ้าเกิดไม่เป็นการลำบากเกินไปแล้วก็นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ช่องของพวกเรานั้นเดินหน้าต่อและผลิตคอนเทนต์ออกมาได้เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้บายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปอะไรสักอย่าง